านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะและพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ไปนั่งโต๊ะกินไอศครีมกันโอ้โหสบายใจเลยนะคะนี่ก็เป็นภาพที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขลงพื้นที่ไปที่เมืองโบราณศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะชมมหาเจดีย์เขาคลังนอกหลังจากที่ยูเนสโกรับรองบรรจุเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกแห่งใหม่เมื่อวันที่
อืม
19 กันยายนที่ผ่านมานะคะโดยเป็นผลงานที่พลเอกประวิตรผลักดันเป็นสมัยที่ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์แล้วก็ขับเคลื่อนต่อในสมัยรัฐบาลเศรษฐาทวีสินโดยคณะพรรค พลังประชารัฐนะคะก็ได้นั่งพักผ่อนทานไอศกรีมแบบนี้เลยนะคะที่เมืองโบราณศรีเทพระหว่างที่ฟังการบรรยายจากเจ้าหน้าที่อุทยานประวัติศาสตร์แล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันก่อนเดินทางกลับด้วยนะคะนี่ไม่แน่ใจว่าใครกินรสไหนนะเพราะว่าเราจะเห็น บางท่านเนี่ยสีชมพูบางท่านสีเหลืองนะคะและนี่ก็อร่อยอร่อยแต่ดิฉันว่าคุณธรรมนัสนี่น่าจะเป็นรสมะม่วง
ค่ะ โอ้โห
เหลืองอ๋อยมาเลยนะคะ
แฟนพันธุ์แท้ไอศครีมนะ
ชื่นใจนะ
ก็บรรยากาศหวานเย็นไงคะ
ค่ะ